สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งเรื่องของเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ผวาหวั่นหนักไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวกลัวเกรงว่าเนี่ยโอ้ยเลือกตั้งรอบหน้าฟันธงนะครับจากใครจ้าอันนี้จากเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเลือกตั้งรอบหน้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลแน่อะไรประมาณนี้พร้อมกับได้ทำการลั่นนะครับท่านกลัวเหลือเกินถามกลัวอะไรจ้าเสรีกลัวว่าก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลนะครับท่านพร้อมกันนี้ได้วิงวอนนะเนี่ยอย่าให้กระแสมาชนะเหตุผลอะไรทำนองนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาแถลงอีกทีครับท่านส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมขาดไปไม่ได้ครับท่านมีการตั้งคำถามอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจะทำการฟ้องกับนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะหรือไม่หลังจากได้ทำการยื่นปมอะไรวะเนี่ยกกตเอ้ไม่ใช่ปมไอทีวีนะครับท่านผู้ชมให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะพิธาก็ลั่นนะครับท่านผู้ชมว่าจะไม่มีการฟ้องอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ส่งผลให้บรรดาประชาชนบางกลุ่มนั้นติดใจนะครับท่านผู้ชมเอ้ยบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ฟ้องวะเนี่ยทำให้เสียหายอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นะครับท่านสสฝ่ายค้านแหกคึกคักกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแห่ต้อนรับพิธานะเนี่ยเข้าห้องประชุมสภาด้านวันนอย้ำตอนนี้ครับท่านสสครบห้าร้อยคนแล้วนะครับท่านผู้ชมในสภาหลังจากที่มีอยู่สี่เก้าเก้าซึ่งไม่ใช่เลขการใบ้หวยแต่อย่างใดสี่เก้าเก้าก็คือเลขสสในสภานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ครบห้าร้อยคนแล้วครับท่านก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ไอ ที วี โดยตอนนี้ ไอ ที วี ก็เฮครับท่านหลังจากศาลปกครองสูงสุดนั้นเนี่ยมีคำสั่งครับท่านยื่นยกคำฟ้องไม่ต้องจ่ายเงิน สองพันแปดร้อย ล้านให้กับสปนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สปชสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับท่านอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าสำหรับจตุพรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านโผล่ออกหัวกระบาลนั้นเนี่ยออกมาฟันธงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแต่เรื่องนี้มันฟันธงเนี่ยผมเห็นด้วยกับเขานะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรออกมาลั่นว่าเนี่ยในการที่จะตัดสินคดีปมที่อดีตทนายของนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านหรือว่าพุทธอิสระนี้ได้ทำการไปยื่นปมที่หาเสียงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเอ้ยปิดผิดอะไรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงจ๊ะจตุพรก็ออกมาฟันธงนะเนี่ยว่าเรื่องนี้จะต้องไม่มีการยุบพรรคอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวเฮ้ยอันนี้ผมเห็นตรงกับเขานะครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ๊ะก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอีก ห้าถึงหก วันอะไรประมาณนี้แต่วันนี้มาอีกแล้วครับท่าน ยังหาไอ้นั้นไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมหาที่ลงยังไม่เจอหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจจตุพรครับท่านโผล่คุยโวโตลั่นนะเนี่ยตอนนี้ชี้ว่ายังไม่ถึงที่การเวลาที่จะทำให้พิธาโดดเด่นนะครับท่านผู้ชมกูว่างงเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะอะไรเหรอจ๊ะตอนนี้ก็โดดเด่นอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมคนแห่เชียร์อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านได้ไป แสดงความยินดีหน้าศาลพร้อมกับฟังคำตัดสินอะไรประมาณนี้โดยใจความบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดแม้ว่าวันนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าก้าวไกลจะพ้นไปแล้วอีกหนึ่งคดีแต่กลับเข้าสู่โหมดการเป็นสสแล้วแต่ก็เรียกว่ายังไม่เต็มที่ยังไม่ถึงการที่จะโดดเด่นนะเนี่ยเพราะนายพิธายังเหลือค้างอีกอีกหนึ่งคดีจึงต้องไปฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่จะถึงนี้เหลืออีกเพียงหรืออีกเพียงหกวันหลังจากนี้นะเนี่ยในคดีหาเสียงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแก้ไขหนึ่งร้อยสิบสองอะไรนี้แก้ไขเอ้เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองหรือไม่ก็มาที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยคดีนี้ถามสืบเนื่องมาจากใครไปยื่นจ้ารู้สึกว่าทนายของอดีตทนายของนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมหรืออีกนายหนึ่งนั้นเรียกว่าผู้ท้าอิสระครับท่านผู้ท้าอิสระคือใครจ้าก็คือคนที่ร่วมม็อบกับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมได้ไปปิดที่นั่นได้ไปปิดที่นี่แล้วปิดแล้วได้อะไรจ้าโอ้ยก็ไม่ได้เลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบังเอิญตอนนั้นผมได้เลือกตั้งครับท่านแล้วก็ได้มีการได้ไปคุมหีบด้วยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแม่มึงเอ้ยรู้สึกว่าเดือนกุมภาพันธ์ครับท่านปีห้าเจ็ดนะเนี่ยแล้วยังไงต่อเอ้ยก็สรุปคือการเลือกตั้งเป็นโมฆะอะไรทำนองนี้นำพามาถึงการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยก็มีการแห่ขุดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะจตุพรนี้ทำไมมันทายผิดคิดมั่วอย่างนี้ว่าเนี่ยเรื่องอะไรจ้าโดยเมื่อวันที่สิบสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมจตุพรโผล่ฟันธงลั่นอุ้งอิงนั่งนายกอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันจตุพรฟันธงอีกแล้วครับท่านยังไงก็มีนายกที่ชื่อประวิตรนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เมื่อวันที่เท่าไหร่เอ่อเมื่อวันที่สิบสิงหานะครับท่าน เมื่อกี้ผ่านมาไม่กี่วันอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีการฟันธงอีกหลายเรื่องกันเลยทีเดียวโดยเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกแน่เออก็อีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้จากเดอะสแตนดาร์ดส่งเข้าประกวดจตุพรฟันธงไม่ว่าเพื่อไทยจะยอมหรือไม่ยอมสุดท้ายประธานสภาก็คือสุชาติตันเจริญนะครับท่านหน้าแตกแหกยับเยินไปอีกหนึ่งกันเลยทีเดียวจตุพรโผล่ฟันธงอีกครับท่านอันนี้จากข่าวช่องแปดส่งเข้าประกวดเออจตุพรฟันธงทักษิณนอนคุกยาวสองปีเกมพลิกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วก็โวลั่นครับท่านยังไม่เชื่อว่าจะเอ่อมีการเลือกตั้งปีหกหกเอาไว้เจออันใหม่เว้ยเฮ้ยจตุพรเคยออกมาโผล่ฟันธงครับท่านยันไม่มีการยังไงก็ไม่มีเลือกตั้งปีหกหกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมันดีจตุพรฟันธงเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแต่อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลและสุดท้ายใครชนะเลือกตั้งจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือทายผิดอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามนั้นเนี่ยโดยตอนแรกเอ้ยก้าวไกลรอบแน่เลยเว้ยเฮ้ยในการไอ้นั้นคดีสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมและจตุพรออกมาฟันธงแบบนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าไอ้เราก็หวั่นใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านแต่ก็ต้องยอมรับครับท่านอันนี้คิดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคิดว่ารอดอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวปมที่ทนายของพุทธอิสระนะครับท่านผู้ชมไปยื่นเรื่องอะไรประมาณนี้ล้มล้างการปกครองหรือไม่ในการหาเสียงก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเรื่องนี้ยังก้าวไม่พ้นนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากเสรีวงษ์มณฑานั้นเนี่ยโผล่ลั่นฟันธงเลือกตั้งครั้งหน้าก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลแน่ถ้าพรรคต่างๆเอาแต่พูดไม่ทำอะไรอะไรประมาณนี้เลือกตั้งครั้งใหม่ก้าวไกลมาแน่กลัวเหลือเกินถามกลัวอะไร กลัวก้าวไกลเป็นรัฐบาลครับท่านก็มาแปลกนะครับท่านผู้ชมเผยกลัวมากว่าก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลถึงขั้นลั่นฟันธงกันเลยทีเดียวเลือกตั้งรอบหน้าได้หนาวกันแน่เป็นรัฐบาลแน่ก้าวไกลถ้าเกิดสลิมทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาแต่พูดไม่ทำอะไรนะเนี่ยแล้วก็ได้มีการยกนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเอาคะแนนมวลรวมทั้งหมดเนี่ยแต่ละเขตแต่ละเขตมารวมกันเนี่ยฝ่ายอะไรวะอนุรักษ์อะไรของเขานะครับท่านผู้ชมจะต้องชนะแน่และยังไงต่อจ้าดันแตกความสามัคคีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ทำให้ดรเสรีนั้นถึงกับขั้นหลอนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะเอามาแถลงเรียนไขนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ชวนยันครับท่านยืนยันนั้นเนี่ยยังไงก็ยังไม่เห็นด้วยที่เศรษฐาเป็นนายกหลังจากโอลั่นนั้นเนี่ยเกิดมาจากพรรคการเมืองที่เลือกปฏิบัติครับท่านหลังเคยฉานนั้นเนี่ยไม่ได้งบลงภาคใต้เจอถามกลับไม่หยุดยั้งสมัยคุณเป็นรัฐบาลสมัยคุณเป็นนายกเนี่ยภาคใต้เจริญตรงไหนบ้างไหนใครทราบช่วยบอกผมทีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมก็อยู่ภาคใต้ครับท่านก็ไม่ได้ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านแอลมอนก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านโดยแอลมอนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลาหมึกบดปลาหมึกทุบนะครับท่านเท่าไหร่แล้ววะหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งขอบคุณมาณที่นี้ครับท่านส่วนวันนี้ได้รับพัสดุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมของพี่ปิงปองส่งเข้ามาเป็นเสื้อนะครับสวยอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิงปองมาณที่นี้ครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยโดยตอนนี้เถียงกันสนั่นลั่นทุ่งเลยนะครับท่านผู้ชมระหว่างผมกับ เอฟ ซี พรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งครับท่านหลังจากชวนเคยออกมาโวนะเนี่ยพรรคตกต่ำเนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าจุลินนำทัพอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมโดยช่วงบางช่วงบางตอนครับท่านชวนหลีกภัยยังคงออกมายอมรับนะเนี่ยสาเหตุที่ประชาธิปัตย์ตกต่ำที่สุดตั้งแต่พรรคมีมาอะไรประมาณนี้เหตุอาจจะเป็นเพราะจุลินหรือไม่นะครับท่านผู้ชมโวลั่นครับท่านยังหวังนะเนี่ยจะกู้ศรัทธาได้อะไรประมาณนี้ได้ผู้นำที่ไม่หวังผลประโยชน์นะครับท่านผู้ชมโดยก็ได้มีการออกบอกมาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยคุณชวนฟังทางนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งยิ้มหรือจะยิ้มก็แล้วแต่เลยอย่าเที่ยวโทษใครเลยพี่เอ้ยประชาธิปัตย์เนี่ยที่ตกต่ำที่สุดตั้งแต่ชวนบอกว่าเคยมีพรรคมานะเนี่ยหลังจากคุยโผล่นะครับท่านผู้ชมโบยว่าจุลินเนี่ยนำพรรคแล้วก็ทำพาพรรคตกต่ำนะครับท่านเฮ้ยแต่เรื่องนี้ก็อาจจะจริงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นี้ไม่ค่อยมีเสน่ห์กันเลยทีเดียวผมก็ปวดใจอีกแล้วนะเนี่ยทำไมสื่อหลายภาคสื่อต้องไปโบยเขาแบบนั้นว่าอะไรว่าเป็นไอ้จืดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกความเห็นยังไงครับท่านแต่ที่แน่ๆสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกนี้นายคนนี้ก็ได้เดินทางนะครับท่านผู้ชมไปตามห้างสรรพสินค้าที่นั่นได้ทำการเดินไปห้างสรรพสินค้าที่นี่แล้วก็ได้ทำการเขียนการ์ตูนนะครับท่านผู้ชมเพราะนายคนนี้เคยเป็นอดีตนักเขียนการ์ตูนครับท่านอูดดี้อูด้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขียนอะไรวะเนี่ยการ์ตูนผีอีแพงแล้วตอนมันเป็นรัฐบาลล่ะจ้าตอนมันเป็น รองนายกแล้วก็ต่อมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์สมัยที่แล้วล่ะจ้าก็เป็นผีอีพ่วงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนหลายภาคส่วนครับท่านตั้งฉายาให้จุลินอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวชวนหลีกภัยฟังต่ออย่าเพิ่งยิ้มด้วยเฮ้ยหลังจากโปรโบยจุลินอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะเนี่ยปมที่ว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนำพาพรรคตกต่ำเฮ้ยโดยตอนนี้ก็ได้ทำการโดนซัดกลับนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยควรหัดจะย้อนดูตัวเองเสียบ้างขนาดคนใต้ตอนนี้ก็ยังคงไม่ค่อยเลือกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังแต่ก่อนส่งเสาไฟฟ้าลงนะเนี่ยหรือว่าส่งสสโนเนมนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นที่รู้จักเลยและชนะไหมจ๊ะชนะมาตลอดนะครับท่านผู้ชมจุดนี้อาจจะทำให้ประชาธิปัตย์นั้นคิดว่าคนใต้เป็นของตายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะคนใต้เขาก็ไม่ค่อยเลือกแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ภูมิใจไทยก็ลงไปตีครับท่านแล้วก็ได้หลายเสียงกันเลยทีเดียวก้าวไกลล่ะจ๊ะโหก้าวไกลก็ได้มาเยอะนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเป็นจุดจบของประชาธิปัตย์เมื่อไหร่เอาดีอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่เอาดีใส่ตัวนะเนี่ยหลายคนชอบบอกว่าคุณชวนของผมเนี่ยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านอะไรประมาณนี้ซึ่งมันจริงไงไม่ใช่ซึ่งมันไม่จริงนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงออกมาโวลั่นครับท่านมีดโกนอาบน้ำผึ้งตอนนี้อาจจะเป็นมีดโกนขึ้นสนิมอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวครับท่านควรจบกันได้เสียทีเสียแล้วได้ไหมนะเนี่ยกับวลีว่าภาคใต้เจริญได้เพราะชวนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้กูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็ได้มีการขุดผลงานชวนหลีกภัยนะครับท่านมาโชว์ผมสนั่นเมสเซนเจอร์กันเลยทีเดียวครับท่านเมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นเนี่ยหลังจากผมทำคลิปของคุณชวนหลีกภัยไป สองสาม คลิปเนี่ยคุณไม่รู้เหรอเนี่ยคนชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คือชวนหลีกภัยเอาดอกแรกกระแทกกลางกระบาลแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วอีกอันนึงล่ะจ้าสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยมันเริ่มต้นมาสมัยชวนหลีกภัยนะเอ้ยกูก็งงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนั้นหมอสงวนนะครับท่านพูดซึ่งอะไรวะเนี่ยได้เสนอนะครับท่านผู้ชมไอโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือสวัสดิการอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้ารู้สึกว่าจะไม่ได้รับการเซ็นอนุมัติจากชวนหลีกภัยหรือไม่นะครับท่านแล้วได้จากใครจ้ารู้สึกว่าตอนสมัยทักษิณชินวัตรเข้ามาเมื่อปีสี่สี่นะครับท่านผู้ชมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั้นแล้วหลังจากนั้นชูคู่ช่วยยานนะครับท่านผู้ชมโครงการนี้ก็ได้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาเราก็งงว่าเฮ้ยเฮ้ยสรุปแล้วนะเนี่ยสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาเป็นโครงการของชวนหลีกภัยหรือเปล่าแล้วคนจ่าย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคือชวนหลีกภัยใช่หรือไม่หลังจากที่ได้มีแฟนคลับคุณชวนนะครับท่านผู้ชมหรือแฟนคลับประชาธิปัตย์นั้นส่งออกมานั่นเนี่ยบอกเอ้ยหนูน้อยเอ้ยถามมีอะไรล่ะจ้าแก่ไม่ใช่ใช่ไหมวะเขาบอกผมเป็นหนูน้อยนะครับท่านผู้ชมผมก็โอ้ยไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้วก็มีหนังสือนะครับท่านผู้ชมมีอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ศึกษาย้อนหลังได้ครับท่านแล้วก็ผมก็สนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็บอกเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ยสาเหตุภาคใต้เจริญได้เพราะนายชวนนะครับท่านวัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจุดต่ำสุดของประชาธิปัตย์นั้นจะจบลงที่ตรงนี้หรือว่าจะมีต่ำไปกว่านี้นั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านส่วนเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านรอดจากคดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านปมหุ้นไอทีวีแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้โหผมเข้าไปส่องช่องสลิมนะครับท่านผู้ชมเสียมีการเตือนต่างๆนานากันเลยทีเดียวและอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับช่องสลิมแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาอีกช่องหนึ่งบ้างผมก็ได้เห็นดรเสรีวงษ์มณฑาอีกแล้วนะครับท่านโผล่เข้ามาใน เฟซบุ๊ก แม่ ไม่รู้ว่าโผล่เข้ามาได้อย่างไรดรเสรีก็แนะนำไปยังบรรดาชาวสลิมทั้งหลายนะนี่อันนี้ดรเสรีใช้คำนี้เลยสลิมทั้งหลายแหล่อย่าเพิ่งช็อกนะเนี่ยสลิมทั้งหลายแหล่อย่าเพิ่งหัวทิ่มหัวตำเราต้องยอมรับคำวินิจฉัยของศาลนะอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าก็ได้ทำการออกมาบ่นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเหล่าสลิมทั้งหลายเนี่ยเหล่าบรรดาพรรคอนุรักษ์ทั้งหลายยังแยกกันแบบนี้แล้วยังไงต่อจ้าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ไม่มีทางชนะหรอกแบบนี้ยกให้เขาไปเลยดีกว่าในการเป็นรัฐบาลอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านต้องดักไว้เล็กน้อยถึงปานกลางเพราะอะไรล่ะจ๊ะเดี๋ยวข้อมูลผิดพลาดแล้วมันจะเรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมแต่พอผ่านหูผมมาจริงๆครับท่านก็เป็นที่ไม่น่าติดตามอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะหมดอำนาจแล้วคดีก็คืบคลานเข้ามานะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกสวะลอดช่องเอ้ยไม่ใช่โอ้ยอีกแล้วท่านประธานประธานคนไหนวะอ๋อไม่ใช่คุณชวนแล้วนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วผมอยากให้ชวนหลีกภัยของผมเนี่ยกลับมาเป็นประธานสภาอีกครั้งเพราะอะไรเหรอจ๊ะโอ้ยตอนที่เลือกนายกยังไปเรียกเศรษฐาว่าเชษฐาเลยนะครับท่านไม่รู้ว่าเขาไปเป็นพี่มันเมื่อไหร่เอ้เชษฐานี่มันน้องหรือพี่วะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจคุณเชษฐาครับอย่างนั้นอย่างนี้คุณเชษฐาครับอย่างนั้นอย่างนี้เศรษฐาก็เหลือเกินนะเนี่ยทำไมไม่ยอมติงคุณชวนของผมทำไมปล่อยให้คุณชวนของผมโชว์โอ้โหขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ใกล้หมดอำนาจครับท่านจึงโดนแจ้งจับหรือไม่สาเหตุเพราะอะไรเหรอจ๊ะตอนนี้นายกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับท่านผู้ชมสวคนดีครับท่านที่อืม แม่งมือเอ้ยเป็นที่ฮือฮานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการกล่าวหาครับท่านว่าไวยาวัจกรวัดบางคลานเนี่ยไปเกาะวัดกินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านด่วนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไวยาวัจกรวัดบางคลานครับท่านบุกแจ้งจับนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวลอดช่องนั้นเนี่ยพูดหมิ่นประมาทกล่าวหาว่าเกาะวัดกินนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะไปเกาะวัดแล้วก็กินวัดนะครับท่านนะเหมือนกับว่าเกาะวัดอะไรทำมาหาแดกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้รู้สึกว่าจะไปออกรายการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับท่านนายกิติศักดิ์คนนี้นะเนี่ยสวตัวตึงครับท่านแม่มึงเอ้ยโด่งดังไปทั่วแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวได้กล่าวหาผมไม่ใช่ผมคนนี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเส้นผมแบบนี้ก็ไม่ใช่ครับท่านได้กล่าวหาผม ในรายการเคลียร์ชัดๆว่าผมและภรรยาเกาะวัดบางคลานกินมีบำนาญทั้งคู่แต่มาเกาะวัดกินซึ่งเป็นการกระทำคำพูดดังกล่าวเนี่ยดูหมิ่นให้คนฟังได้เอ่อเกลียดชังอะไรประมาณนี้ให้ได้ตัวผมได้รับความเสียหายใครคิดว่าใครก็คิดว่าตัวผมไปหาประโยชน์กับวัดนะครับท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้เลยงานเข้าเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะหลังจากนี้เอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ใกล้จะหมดวาระเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องสวนะครับท่านผู้ชมมันจะหมดวาระไปแล้วด้านอีจันก็ส่งเข้าประกวดครับท่านวยาวัจกรวัดบางคลานนั้นเนี่ยบุกแจ้งจับนายกิติศักดิ์ครับท่านข้อหาหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมหาว่าเกาะวัดกินสร้างความเสียหายอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เริ่มรู้แล้วครับท่านหลังจากที่หมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาโอดโอครับท่านถึงกับขั้นล่ำให้หน้าศาลกันเลยทีเดียวปมไหนจ้าปมประเด็นที่ว่าโดนกล่าวหานะเนี่ย หรือไม่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ย จี ที สองร้อยเนี่ยหมอซื้อแค่สามเครื่องทำไมหมอโดนคนเดียวและยังไงจ้าหมอหมอจะไปร้องไห้หน้าศาลเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะเนี่ยไม่ใช่ไปยืนหน้าศาลแล้วก็ร้องไห้นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะล่ำไห้ในศาลนะครับท่าน เพราะว่ามีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ออกมานั้นแล้วก็ทำการโวยนะเนี่ยหน่วยอื่นซื้อเป็นพันเครื่องไม่เห็นโดนบ้างอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยข่าวที่หาออกเจอแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนายทวีไกรคุปครับท่านพ่อผู้แสนดีของเอปรินานะครับท่านผู้ชมผู้โด่งดังมาจากเรื่องของการลุกป่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยซึ่งชาวบ้านบอกมาผมก็บอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยคุณเอปรินาเขาเป็นคนดีเขาไม่ได้ลุกป่าหรอกแล้วลุกอะไรไม่ลุกอะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะปรินาเป็นคนดีครับท่านวันนี้หลังจากทวีเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนายทวีไกรคุปครับท่านพ่อผู้แสนดีของเธอนั้นได้ชวนควงลูกชายซึ่งเคยเปิดตัวลงสส เอ่อเขตนะครับท่านผู้ชมพรรคภูมิใจดูดพูดแล้วดอยไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยครับท่านตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับท่านเป็นด้อมส้มให้กำลังใจพิธาบอกวันนี้มีความสุขที่สุดครับท่านแล้วก็ลั่นนะเนี่ยบึ่งรถมาจากราชบุรีเพราะเหตุนี้กันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้านักข่าวก็ต้องตามหาเอปรินานะเนี่ยเฮ้ยปรินาเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้รู้สึกอย่างไรปรินาก็โผล่ลั่นนะเนี่ยบอกไม่แปลกใจที่ทวีไกรคุปนะครับท่านเป็นด้อมส้มเชียร์พิธาอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นด้อมส้มนะครับท่านผู้ชมเอ้ยปกติผมจะเรียกว่าเป็นกองเชียร์ กองเชียร์ก้าวไกลเออแต่นี่มันเขียนว่าเป็นด้อมส้มครับท่านข่าวสดเมื่อกี้แล้วหัวนี้ว่าอย่างไรจ้าอ่าก็ไม่ต้องสงสัยนะเนี่ยที่ทวีพ่อของปรินาเนี่ยวันนี้นักข่าวหลายคนโทรมาถามเรื่องพ่ออย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวที่ไปให้กำลังใจพิธามันแปลกเหลือเกินจึงขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ว่าไม่มีความแปลกอะไรทั้งนั้นแล้วก็ขอชี้แจงว่าปรินาไม่ไปพรรคไหนทั้งนั้นตอนนี้เพราะเลิกการเมืองแล้วแฮชแท็กเป็นกลางแฮชแท็กเป็นตัวเองแฮชแท็กปรินา เอฟ ซี ประยุทธ์ตลอดชีวิตนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าจตุรงคสันนิบาตเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นอย่างได้อย่างไรแต่ที่แน่ๆเมื่อปีสี่เก้านะครับท่านผู้ชมหรือว่าค่อนไปทางปีห้าสิบแล้วก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมจำไม่ค่อยได้แล้วหลังจากทักษิณโดนยึดอำนาจจากทหารไปนะครับท่านผู้ชมรู้สึกทวีไกรคุปนี้เคยไปชูป้ายนะครับท่านเขียนเป็นป้ายไวนิลอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยใหญ่โตอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวต่อต้านรัฐประหารอะไรทำนองนี้หรือไม่อีกแล้วว่ากูต้องเติมไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้มันพุ่งเข้ามาหัวกระบาลเมื่อกี้ครับท่านเลยต้องเอามาแถลงแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยสุดท้ายก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็สมัครครับท่านเป็นกองเชียร์พิธาแล้วนะเนี่ยพร้อมกับนี้ได้ทำการบอกว่าสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วพอไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชม อ๋ออนุทินก็มาเว้ยเฮ้ยหลังจากตอนนี้พรรคแทบจะ โอ้ยไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็ออกมาฟันธงนะเนี่ยภูมิใจไทยว่าเฮ้ยมีสิทธิ์ที่จะโดนยุบอย่างถาวรกันเลยทีเดียวหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอาจจะพังเพราะนายศักดิ์สยามคนเดียวเรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านว่าจะเป็นเกมการเปลี่ยนอำนาจจริงหรือไม่วันนี้อนุทินครับท่านหลังจากที่ได้ออกมาชี้แจงและแถลงไขต่างๆนานาวันนี้ก็โผล่ยินดีพิธา comeback สสพ้นมลทินคดีถือถือหุ้นสื่อไอทีวีโวลั่นภูมิใจไทยยังอยู่ครบเจ็ดสิบเอ็ดเสียงมันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยก็ได้มีคนไปทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติพรรคเขาโดนยุบเนี่ยคุณจ้องจะดูดงูเห่าใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วเราก็อยากจะเดินไปห้ามเขาอีกแล้ววะเนี่ยสันติไมตรีกันได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่นึกในใจไม่เอาดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นการหาตีนมากเกินไปพร้อมกันนี้ได้ทำการขุดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยหวังจะดูดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ดูดอะไรนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ดูดกันนะครับท่านแต่ว่าเป็นดูดสสอะไรประมาณนี้หลังจากที่อดีตชาติชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเคยดูดไปคนหนึ่งก็คือนางศรีนวลงูเห่าครับท่านแล้วก็สสที่โดนออกไปจากก้าวไกลนะครับไออนาคตใหม่ตอนนั้นหลายๆคนแล้วก็หลังจากยุบพรรคแต่ตอนนางศรีนวลนี้ไปก่อนที่จะโดนยุบด้วยนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้ก็หมดอนาคตแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับบรรดาสสงูเห่าทั้งหลายแหล่เรื่องนี้ก็สอนให้รู้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนางศรีนวลออกมาบอกว่าเนี่ยเหตุผลที่ฉันได้ เจ็ดหมื่น คะแนนเหตุผลที่ฉันได้มาเป็นที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ไม่เกี่ยวกับกระแสช่อไม่เกี่ยวกับกระแสธนาธรไม่เกี่ยวกับกระแสปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าแทบมุดดินกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าไม่ติดหนึ่งในสามครับท่านในการเลือกตั้งที่เชียงรายหรือเชียงใหม่ก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ยังโผล่ลั่นนะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมเนี่ยเนี่ยประชาชนหันกลับใจมาเลือกได้ไหมเลือกมึงได้อะไรได้คนทำงานที่ดีนะครับท่านสุดท้ายตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนตอนนี้มีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะวันที่สามมีนาคมนี้นะเนี่ยเอ๊ะเออสามกุมภาพันธ์นี้ไอ้ม็อบอะไรวะเนี่ยคปทจะมาอีกไหมมานะครับท่านผู้ชมโดยการโวลั่นไว้เคยรอบนี้จะปักหลักยาวนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้จะทำการลงถนนกูงงมันจะลงได้อย่างไรวะเนี่ยคนมาเท่ากับกระจุกยุกอุยหมออ้อยนะเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พวกมันเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีหันมาซื้อสินค้าของผมดีกว่าครับท่านโดยการ add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะสแกนตรงนี้ก็ได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน